เอา เอาลูกเอาเอาลูกเอา เอาลูกเอา เอาลูกเอา พาชมเจ้าอ่างกันชัดๆครับก่อนย้ายบ้านครับ วันนี้ย้ายบ้านใหม่ครับไปโคราชเลยครับตัวนี้ครับ ขอบคุณอาจารย์ที่อยู่ทางโคราชครับ ที่ให้เจ้าอ่างไปอยู่บ้านใหม่ด้วยครับ นี่ครับ สายเชื่องเชื่องครับตัวนี้ครับป่าร้อย นะครับ วันนี้ย้ายบ้านแน่นอนครับ ตัวนี้ก็ตัวรักอีกตัวหนึ่งครับ ครับ ทำไงได้ครับ ต้องแบ่งอาจารย์ครับของดีก็ต้องแบ่งกันไปเล่นครับ ไม่มีกั๊กครับ เอาลูกเอาเอาลูกเอาโชว์อีกสักรอบก่อนย้ายบ้านลูกเร็วเร็วเร็ว เอาลูกเอาทีเด็ดลูกเอา สักรอบลูกเอาเอาเอา เอาลูกอีกเอาลูกเอา เอาลูกเอาเอาลูกเอา เอาลูกเอา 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 มันมานะลูกนะ เอาลูกเอา สวัสดีอาจารย์และ เอฟ ซี ผู้ที่ชื่นชอบนกเขาทุกท่านครับ วันนี้นะครับพามาชมเจ้าอ่างครับ วันนี้ย้ายบ้านครับ ไปโคราชครับ ก็ขอบคุณอาจารย์ที่อยู่ทางโคราชครับ ที่อุดหนุนนะครับ ให้เจ้าอ่างไปอยู่บ้านด้วยครับ ครับนี่เตรียมสัมภาระเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมกล่องนะครับ มีน้ำ อาหารนะครับข้าวเปลือกนะครับ เรียบร้อย นะครับ พรุ่งนี้รอรับได้เลยครับอาจารย์น่าจะถึงประมาณช่วงก่อนเที่ยงนะครับ ก็เจ้าอ่างนะครับ เป็นนกป่าร้อย นะครับ ป่าร้อย มีคูอ่าง สามถึงห้าคำ นะครับ ต้นความนะครับเป็นนกที่ทรงสวยมากนะครับ เจ้าอ่างเนี่ย กับลักษณะดีมากนะครับ จริงๆแล้วก็ไม่อยากแบ่งครับ แต่ก็จำใจที่จะแบ่งครับ เพราะว่า ลูกนกหลายๆตัวกำลังเกิดในกรงเพาะเยอะเลยนะครับ สำหรับอาจารย์ท่านใดที่สนใจในเรื่องของลูกนกนะครับ สายดินมาเลยนะครับ ก็ทักเข้ามาได้นะครับ เพราะว่า ช่วงนี้นะครับ นกกำลังออกเยอะเลยนะครับ สภาพอากาศดี นะครับ ไม่ร้อน ออกมาหลายคู่นะครับ อยากได้คู่ไหนก็ทักเข้ามานะครับ เราจะส่งคลิปให้ดู นะครับ ไม่ถูกใจ ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับ ถ้าถูกใจก็ รับไปนะครับ ไม่ถูกใจก็ไม่ต้องรับนะครับ โทรคุยกันได้ครับอาจารย์ นะครับ มีอะไรก็ปรึกษากันได้ แลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ อยากได้แบบไหน นะครับ ก็ ถามเข้ามานะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็อยากจะ พามาชมนะครับเจ้าอ่างนะครับ เข้ากล่อง ก่อนย้ายบ้านนะครับเดี๋ยวจับให้ดูเลยครับ เจ้าอ่างเป็นนกตัวใหญ่มากนะครับเชื่องเชื่องครับ มาลูกมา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  แต่จะดิ้นหน่อยนะครับเพราะว่าป่านกป่ามันจะไม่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 เชื่องเท่าไหร่ นะครับแต่มันเล่นเล่นกับผมนี่เล่นนะครับแต่กับคนอื่นผมไม่แน่ใจนะครับ นี่คือป่าร้อยครับ ป่าร้อยจะดิ้นประมาณนี้เลย มาลูกมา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  มาลูกมาลูกมาลูกมาอ่างมาลูกเร็วเร็วเร็วพ่อพาย้ายบ้านลูกมามา มาลูกมามา นี่ครับเจ้าอ่างครับป่าร้อยครับ พร้อมเข้ากล่องครับ มาลูกมาปุ๊บ เข้ากล่องเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ เข้ากล่องเรียบร้อยแล้วครับที่อยู่พร้อมเบอร์โทรพร้อมนะครับ พรุ่งนี้รอรับได้เลยครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ